สวัสดีครับ มื้อนี้บ่าวยาวสาวสีสิมาพบกันอีกเช่นเคยครับ มีบ่าวยาวพามาชมสวนสาวสีครับ สาวสีพาชมสวนหยังนี่
ฟาร์มเห็ด
ฟาร์มเห็ดว่าซั่น โอ้ ฟาร์มเห็ดนี่โรงใหญ่ โรงใหญ่เพิ่นได้ออกแล้วพี่น้องเนี่ย โรงน้อยบ่าวยาวหัวตะวันเสียครับ
เร็วๆ เอาเฟียงออกเร็ว เฟียงออก
สาวสี เปิดเฟียงออก จะเฮ็ดแฮง เฮ็ดดีๆ เออ ทำดีๆ โอ้ สมุนหลาย สมุนหลายครับพี่น้อง สาวสี <laughs> แน่นอนนะก็อยากเฮ็ดดิ <laughs> เออ สาวสีสิเปิดให้เบิ่งแล้วครับพี่น้อง นี่หลายบ่พี่น้อง
โอ้ย เห็ดอันนี้ทำไมไม่มีดอกใหญ่
โอ้ ดอกบ่ใหญ่ มื้อเช้าเก็บแล้วนะครับ
กองรุ่นดอกใหญ่มันใหญ่อยู่ทางพุ่น
เออ มื้อเช้าเก็บไปแล้ว
เฮ้ย สุดๆ ไหมนี่นะ ดีขึ้นอีกแล้ว
โอ้ หนาตึบอยู่ครับพี่น้อง เก็บบ่ทันครับ คันแม่นเก็บก็ต้องเก็บประมาณเที่ยงคืนครับ ของคืนนี้ครับ เพราะฉะนั้นบานถิ่มเบิดนี่
เที่ยงคืนได้เฮ็ดหยังอยู่บัดนี้
นอนครับ นอน เที่ยงคืนนอน
บ่สุดท้ายเก็บตอนไหน
6 โมง 6 โมงเช้า บานถิ่มเบิด เออ โอ้ สวนอันนี้กองเตี้ยของสาวสี
ตามให้แม่เปรี้ยวมา
นะครับ
เอามีดมา
โรงน้อย หัวตะวันเฉียวว่านครับนี่ โรงน้อยของบ่าวยาว โรงมีโรงสองโรงครับ ที่ข้างเฮียน เฮ็ด สาวสี
มาเร็ว
สาวสีมื้อเช้าได้จักโลครับ มื้อเช้า
มื้อเช้าได้ 4 โล
มื้อเช้าได้ 4 โลเนาะ ขายอยู่หน้าฟาร์มโลจักบาท
ขายหน้าฟาร์ม ตะกี้ขาย 80 บัดนี้ขึ้นแล้ว เห็ดมันนาน เห็ดหน้าฮ้อนมันขายแพง
โอ้ย เฮ็ดยากนี่ครับ มันปลูกยากนี่ คนบ่ค่อยนิยมปลูก เพราะว่าเมื่อย <laughs> นี่สาวสี
แม่น
โอ้ สาวสีหื้อแล้วครับ มึงไปเบิ่งโรงนี่ครับ มาครับ มาติดตามโรงนี่มันสิเป็นได
ขึ้นมา ขึ้นเพิ่งอันนั้นบักหลายแล้ววะ
มีแม่ฮอด มีฮอดก่อนนะครับผม โอ้ ฟางคือเหี่ยลงหลายแท้พี่น้อง ฟางเหี่ยลงหลายก็บ่ดีเด้อ
อย่าเอาเฟียงออกจากนี้ อย่าเอา ต้องเอาออก มันบ่บานนำเฟียง เอาเฟียงใส่ให้มันคือเก่า
โอ้ หลายอยู่เด้ มื้ออื่นน่าสิได้เก็บครับ แต่ว่ามื้ออื่นน่าสิเก็บ <laughs> ต้องตื่นมา แต่ว่ามันตื่นมามันก็ต้องมาไต่เอานะครับพี่น้อง ไต่เอามันก็สิได้หน่วยพอดี นี่ครับ นี่ครับ หนาน โอ้ หนานมันเกิดหน้าหน่อยๆ มันแย่งอาหารกันครับ อันนี้มือใหม่ครับ มือใหม่ ผู้ใดมีความรู้หรือเคล็ดลับดีๆ ก็ฝากบอกบ่าวยาวกับสาวสีเนี่ยเด้อครับ บ่าวยาวกับสาวสีหัวแต่หัดเฮ็ดหัดทำนะครับ ว่าสิเฮ็ดเป็นอาชีพเสริมหรือว่าธุรกิจนั่นแหละ เออ เพราะว่าพื้นที่ข้างเฮียนทิ้งไว้ซื่อๆ ก็บ่มีประโยชน์อิหยังเนาะครับเนาะ นี่ครับ นี่อ้อมมาอีกฝั่งหนึ่ง ทางนี้ก็มีอีกครับ
เปรี้ยว เปรี้ยว มาเบิ่งทางพี่เปรี้ยว
ทางนี้ก็มีอีกสองหนาน สามหนาน แต่ว่าในโรง ในโรงบ่ทันได้ออกอยู่พี่น้อง ตัดใยได้หลายมื้อแล้วล่ะ โอ้ย จะแม่นเฮ็ด โอ้ย อันนี้มันแดดคักโพด แดดคัก โอ้ บานถิ่มเบิดบาดนี้ โอ้ แต่ว่าผู้เฒ่าบ้านนี่นี่ มักกินแบบบานๆ นี่ <laughs> โอ้ เอาไปซุปแกงผู้เฒ่าว่า ซุมบานแซ่บ ซุมตุ่มก็แซ่บ ผู้มักตุ่มมักบานเนาะ มักบ่คือกัน
นี่ อันนี้โคตรคือเลย
คือหยัง
นี่ ผู้ใดตัวที่เป็นบ้า
คือมันจะแม่นยานจะบ่ได้เว้าให้
นั่นนี่ โอ้ เจ็บ โอ้ มันมีขนรอบๆ หน่วยครับ ถ้ามีขนนี่คืออากาศหน่อยครับ เปิดอากาศหน่อยเกิน เนื่องจากมื้อวาน โอ้ ไปธุระครับ ก็เลยบ่ได้ นั่นนี่เกิดแล้วมันเป็นรุ่นต่อรุ่นครับ
เดี๋ยว
แต่ว่าหน้านี่บ่ทันได้มีหยังมาเลยหลายมื้อแล้ว นี่ โอ้ พนักงานตัวน้อยดิ น้องแนงน้องแนง เอาทางพุ่นบ่เก็บบ่บาดนี้
จริงๆ ไม่มีแต่ดอกบานๆ
เคลียร์เฟียงออกให้แหน่เด้อล่ะ เคลียร์เฟียงออก หยิบออกมาเนี่ย นี่ โรงนี้ประมาณอีกมื้ออื่นมื้อฮื้อก็สิตัด อื่นมื้อฮื้อสิตัดใหญ่ละ เก็บความรู้เล็กๆ น้อยๆ มีผู้ใดถนัดหรือว่าเฮ็ดแล้วประสบความสำเร็จ หรือว่าเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิเกิด เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิมาเร็วนี่ มีเคล็ดลับคอมเมนต์บอกบ่าวยาวแหน่เด้อครับ บ่าวยาวมือใหม่ครับ หัวตะหัดเฮ็ดเลยล่ะครับนี่ หัดเฮ็ดได้เดือนกว่าๆ ครับ เริ่มต้นเดือนเมษาครับ ประมาณวันที่ 5 ที่ 6 เมษาครับ ก็สิได้ประมาณเดือนหนึ่งละ เดือนหนึ่งเต็มแล้วที่บ่าวยาวเฮ็ด แต่ว่ากองเตี้ยก็เกิดอยู่ กองเตี้ยก็ได้ขายหลายโลแล้วล่ะพี่น้อง แต่ว่าในโรงนี่ยังบ่ได้เห็นหน่วยเห็ดเลยครับ ยังบ่ได้ประสบความสำเร็จในโรงเลย แต่ว่ากองเตี้ยก็เรียนรู้ไปอีกหลายครับ เพราะว่าเห็ดมันยังหน่วยน้อยอยู่ ยังบ่หน่วยใหญ่ตามที่ต้องการพอปานใดเนาะครับ อยากให้มันหน่วย เดี๋ยวในโรงพาไป เดี๋ยวบ่าวยาวพาเข้าไปเบิ่งในโรงครับ อยากให้มันหน่วยใหญ่ตามที่คิดนะครับเนาะ ก็ยังบ่ทันได้เป็น แต่ก็ถามผู้รู้หลายๆ เพิ่นก็ว่าเป็นนำอากาศอีกก็อย่างหนึ่งครับ เป็นนำอากาศ อากาศร้อนปลูกยาก เห็ดติดยากนะครับเนาะ เห็ดติดยาก ติดดอกยาก อากาศมันร้อน อากาศบ่ดี โอ้ หลายอย่างครับ จึ๊บ นี่นะครับ บ่าวยาวเปิดทั้งหน้าทั้งหลังเรียบร้อยแล้ว อู้ บรรยากาศข้างในก็เป็นเอาๆ แหน่จักหน่อยนะครับเนาะ นี่ แต่บ่ทันได้มาเด้อครับ บ่าวยาวตัดใยได้ 8-9 มื้อละ ตามจริงนี่ตามกำหนด 4 มื้อสิเห็นหน่วยเด้ เขาเจ้าว่านะ ตามที่เขาเจ้าว่า แต่อากาศมันร้อนช่วงนี้มาช้าคือกันครับ บางโรงก็เป็นเดือน บางโรงก็ 17 18 มื้อนะครับ เพิ่นว่า แต่ของบ่าวยาวมีแต่เห็ดอันนี้มาเนาะ แต่ก็ใจดีสู้เสือไว้ครับ ใจเย็นๆ ไว้ มันสิตามมาว่าซั่นนะ ถามผู้รู้ผู้ประสบการณ์หลายบ่วง โรงเรียนใหญ่ หรือว่าฟาร์มใหญ่เขาเจ้าให้คำแนะนำมา ใจเย็นๆ ว่าซั่น อย่าฟ้าวไปโละมันถิ่มว่าซั่น มันสิมา เพราะว่าหน้านี้มันเอาใจยากเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่า ก็เลยบ่าวยาวก็เลยเฮ็ดโรงนั่นขึ้นมาอีกโรงหนึ่งนะครับ ด้วยทุนหรือว่ากำลังด้วยเจ้าของเอง แล้วมีผู้มาซอยแหน่ เล็กๆ น้อยๆ ไปเนาะครับเนาะ ถ้ามันอีกจักหน้อยนะครับ ใจดีสู้เสือไว้ เพื่อมันสิมาตามให้เฮาทีหลัง อาจสิได้เก็บ อาจสิมีทุนไปต่อกำลัง อาจสิมีกำลังใจเฮ็ดนะครับเนาะ หรือผู้ใดมีความรู้ หรือว่าผู้ใดเคยเฮ็ดนะครับเนาะ บอกบ่าวยาวนี่เด้อ มันหลายมื้อแล้วบ่ทันได้มาอยู่ บ่าวยาวสิท้อก่อน <laughs> ได้เก็บแต่กองเตี้ย บ่าวยาวละปวดหลังละผู้บักยาวเนาะพี่น้อง โรงเรียนมันก็บ่ทันได้มาอยู่ บ่ทันได้ติดเม็ดอยู่ จักว่าเป็นจั่งใดดอก จักสิเอาสูตรใดงัดสูตรใดมาเฮ็ด หรือว่าเปิดอากาศหลายโพด หรือว่าจั่งใดก็ อู้ ฝากเม้นฝากบอกแหน่เด้อครับ ผู้ใดมีความรู้ทางนี้ สิเป็นบุญของบ่าวยาวเด้อ นี่คือขี้ อันนี้ก็ขี้มัน ขี้มันสั่งมารถหกล้อหนึ่งใส่ขึ้น ขึ้นบ่ทันเบิด อันนี้ว่าได้ขึ้นรอบสอง แต่รอบแรกยังบ่ทันได้มาอยู่พี่น้อง <laughs> รอบแรกยังบ่ทันได้เกิด ยังบ่ทันได้เห็นฮอดหน่วยเห็ดอยู่ โอ้ย จั่งใดมันสิมา จั่งใดมันสิขึ้นให้ บ่าวยาวก็รอโอกาส ว่ามันสิมาให้เห็นในโรงเรียนนี่คือสิสำราบเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าหรือว่ามีโอกาสบ่าวยาวสิพาไปเบิ่งโรงน้อยนะครับ โรงน้อยของบ่าวยาวทางพู้น อยู่อีกของป่ากล้วยหนึ่งนะ ยาวสิพาไปเบิ่งว่าโรงนั้นมันสิมาดีบ่ โรงนี้บ่ทันได้เห็นฮอดหน่วยเห็ดอยู่พี่น้อง โอ้ ลมแฮง พายุเข้าอาทิตย์เอาหั่น กล้วยหักเลยพุ้น แต่ฝั่งนี้กล้วยดี ใบเขียวพุ้น สุด ใบกล้วยทางนี้ไหม เขียวอุ้มลุ่มเลยวะ สุดยอด ไปครับ คลิปนี้บ่าวยาวก็พามาชมสวนนะครับ ฝากไว้ให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณที่การติดตามนะครับ สาวสีกำลังเก็บ เก็บไปโซกันไปดอก โซเลกันยงยิงยงยิงอยู่เนาะ นี่กับกิจกรรมครับ เฮ็ดให้ตัวบ่ว่างนะครับเนาะ กิจกรรม หรืออาจจะเฮ็ดให้มันเป็นอาชีพเสริม อาชีพหลัก บ่แน่นะครับ เฮ็ดไปเรื่อยครับ คนเฮาลองผิดลองถูกครับ ถ้าบ่ลองเฮาสิบ่รู้หยังเลย อันนี้ก็กองทดลองคือกัน อันนี้ก็นานทดลองคือกันนี่ <coughs> อันทางฝั่งนั้นก็เป็นเตาอบนะครับเนาะ เฮ็ดครบวงจร แต่ก็ยังบ่ทันได้เห็นหน่วยเห็ดที่ว่าอยู่ในโรงเรียนนะครับเนาะ แต่บ่าวยาวก็สู้ครับ รอคลิปต่อไปนะครับเนาะ บ่าวยาวสิพามาเบิ่งดอกเห็ดในโรงเรียนมันสิเป็นจั่งใด ปาโทษได้เบิ่งดู เอาคือบานหลายคือได้ส่ำนี้นี่ โอ้ย อยู่ตะกร้าพุ่นบ่
อยู่ตะกร้าพุ่น
ดูนะครับ โอ้ มาแล้ว มาแล้ว พนักงานเฮา สวัสดีนะครับ สวัสดี สวัสดีเลย สวัสดี สวัสดีท่านผู้ชมเนี่ย โอ้ บ่าวยาวก็ฝากไป <laughs> อันนี้คือพนักงานนะครับ พนักงานผู้ช่วยบ่าวยาวนะครับผม บ่าวยาวก็จากไปพร้อมบรรยากาศ นี่ครับ บรรยากาศยามเย็นครับ ตะเว็นตกดินข้างบ้าน นี่ข้างบ้าน มีโรงเห็ด มีป่ากล้วยนะครับผม บรรยากาศดีๆ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ ให้กำลังใจบ่าวยาวสาวสีเนี่ยเด้อครับ บ๊ายบาย ครับ โอ้ หลังจากที่เก็บมาแล้ว ปาดตีนครับผม อันตอนเห็ดหลายๆ นี่ต้องปาดเร็ว อันนี้เห็ดหน่อย ปาดช้าๆ พอได้มีแนวบอกกันครับ <laughs> พอได้โสเลียงผู้นั้นผู้นี้ไปเนาะ เออ เออ โอ้
มาทำงานบ่ได้ว่าหวังเงินเด้นี่
เออ
พอได้เว้าพื้นคน
เออ โอ้ย นี่ครับ โอ้ ยังบ่ทันได้ตามที่ต้องการมันเด้
ปาดตีนเห็ดนี่คืออาชีพรองเด้ อาชีพหลักคือเว้าพื้นชาวบ้าน